ศาลรัฐธรรมนูญแจ้งตำรวจไซเบอร์เอาผิดสองสื่อออนไลน์แพร่คลิปบิดเบือนนั่งลงลูก สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญออกเอกสารข่าวตามข่าวสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญแจ้งว่ามีการเผยแพร่คลิปและข่าวในสื่อสารมวลชนหลายช่องทาง อันเป็นเท็จบิดเบือนข้อเท็จจริงในกระบวนการไต่สวนของศาลลักษณะที่สร้างความเข้าใจผิดต่อสาธารณชน ก่อให้เกิดความเสียหายต่อศาลรัฐธรรมนูญ เข้าข่ายเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ และกฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง และเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลตามมาตรา สามสิบแปด และมาตรา สามสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาล พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และข้อ สิบ และข้อ สิบเอ็ด ของข้อกำหนดศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีรัฐธรรมนูญ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญจะดำเนินการทางกฎหมายแก่บุคคลที่กระทำการบิดเบือนและเผยแพร่คลิปดังกล่าวต่อไป เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญได้ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน กองกำกับการ สอง กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หนึ่ง กองบัญชาการตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ให้ดำเนินการทางกฎหมายกับ Facebook The Critics และ YouTube สถาบันทิศทางไทย ซึ่งได้เผยแพร่ข่าวอันเป็นเท็จบิดเบือนข้อเท็จจริง ในกระบวนการไต่สวนของศาลตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พศ สองพันห้าสิบ